เอาว่าตาม สาธุสาธุ มาดัง มาดังๆเด้อ
น่ารัก
มาดังๆเด้อ อันนี้ไม่ต้องว่าเด้อ มาดัง สาธุเด้อ ซึ่งได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาซึ่งคุณพระพุทธ ขอบูชาซึ่งคุณพระธรรม ขอบูชาซึ่งคุณพระสงฆ์ ขอบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอบูชาคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ขอบูชาเทวาสิบทิศ ขอบูชาเจ้าทิศทั้งแปด ขอบูชาพระภูมิเจ้าที่ ขอบูชาพระศรีวลี ขอบูชาพระแม่ธรณี ขอบูชาพระแม่คงคา ขอบูชาซึ่งพญาครุฑ ขอบูชาซึ่งพญานาค ขอบูชาองค์พระประธาน ขอบูชาผีปู่ย่าตายาย ขอผลท่านจงตกแก่ผู้ขา ท่านกลางคืนในใดขึ้นยามมื้อเช้า ท่านมื้อเช้าให้ไหลเข้ามือแรง ท่านแบ่งสิบให้ไหลมาเป็นเศร้า ท่านแบ่งเศร้าให้ไหลมาเป็นร้อย ท่านแบ่งร้อยขึ้นมาเป็นพัน ท่านเป็นพันให้ขึ้นมาเป็นหมื่น ท่านเป็น